สวัสดีค่ะขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ดจากหลอนกลายเป็นหดหู่ยายหลับคาจักรยาน3ล้อจอดขวางถนนกลางดึกแถมเปลี่ยวอีกเมื่อวันที่10ธันวาคมสมาชิก TikTok รายหนึ่งโพสต์คลิปหลังเลี้ยวเข้าผิดซอยแล้วไปเจอยายคนหนึ่งหลับคาจักรยานปั่นจอดอยู่กลางถนนในตอนกลางคืนซึ่งอันตรายมากโดยในคลิปขณะที่เธอกับเพื่อนกำลังขับอยู่ในซอยดังกล่าวก็สังเกตเห็นสิ่งผิดปกติอยู่กลางถนนในซอยที่มืดและเปลี่ยวก่อนจะจอดรถแล้วให้เพื่อนเดินลงไปดูเมื่อไปถึงก็พบว่าเป็นคุณยายคนหนึ่งนั่งหลับอยู่บนจักรยานปั่น3ล้อมีข้าวของอยู่ด้านหลังจากนั้นเธอก็ได้ปลุกให้ยายตื่นเนื่องจากอยู่กลางถนนอันตรายมากรวมทั้งที่ตรงนี้ก็มืดและเปลี่ยวอีกต่างหากเกรงว่าจะได้รับอันตรายพร้อมกับถามยายว่ายายมาเก็บอะไรยายก็บอกว่ายายหลับในเลี้ยงหมา 20-30 ตัวเลี้ยงที่ซอยโรงวัวอยู่ในป่าหลังจากนั้นก็ยื่นเงินให้ยายจำนวนมากจนได้รับคำอวยพรจากยายขอขอบคุณข้อมูลจาก khaosod ขอบคุณค่ะ